เปลือกหอยไข่มุก
กันสิ
สุดยอดไปเลย แน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
ใครกล้ามาขวางข้า
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
กินเลยยังชอบ
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
มาเล่นด้วยกันสิ ใครกล้ามาขวางข้า
พระเจ้าเจ้ารวยแล้วเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าจะไปถูทะเลให้เรียบเลย น้อยมาแล้ว
สายฟ้าฟาด สุดยอดไปเลย เทพเจ้ามังกรสุดยอดหัวไม่เห็นหางแน่นอน
ใครกล้ามาขวางข้า
สายฟ้าฟาด
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เงินทองไหลมา ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลย
กิเลนน้อยมาแล้ว
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถ้วยสมบัติทอง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
กิเลนน้อย กิเลนนำโชค กิเลนน้อยมาแล้ว
สายฟ้าฟาด
เงินทองไหลมา ถ้วยสมบัติถ้วยสมบัติทอง
สุดยอดไปเลย เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถ้วยสมบัติทอง อยากลองระเบิดได้ระเบิดน้อยมาแล้ว
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง ไว้ชีวิตด้วยเธอ
กิเลนน้อย ให้เรียบเลย กิเลนนำโชค
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
รักนิรันดร์
สมบัติหอยไข่มุกใต้หน้าเป็นของข้า ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่า ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม เรือหอยไข่มุก
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เงินทองไหลมา
รักนิรันดร์ ข้าคือเทพเจ้ากุ้ง
สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
ใครกล้ามาขวางข้า
Perfect. Perfect.
กิเลนน้อยมาแล้ว สมบัติกิเลนน้อย
เทพเจ้ามังกรเทพเจ้ามังกรไม่เห็นหางไม่เห็นหาง
กิเลนนำโชค
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
เจ้าร้ายกาจมาก Perfect อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
สายฟ้าฟาด
เจ้าร้ายกาจมาก
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย รักนิรันดร์
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
มาเล่นด้วยกันสิ แต่ว่ากิเลนน้อย กิเลนนำโชค